แฟรนไชส์ Dragon Ball ของอาจารย์อากิระโทริยามะเป็นหนึ่งในผลงานแอนิเมชันที่มีอิทธิพลมากที่สุด โดยการผสมผสานระหว่างแอคชั่นและคอมเมดี้ทำให้กลายเป็นอนิเมะที่มักถูกพูดถึงวิเคราะห์และรับชมกันมาหลายปี ซีรีส์นี้ดำเนินกิจการมาเป็นเวลากว่า สี่สิบ ปีแล้ว และมีอนิเมะหลักๆ หลายเรื่องที่มีรูปแบบที่โดดเด่น สไตล์ของแอนิเมชันจะแตกต่างกันไปในแต่ละซีรีส์ในแฟรนไชส์ โดยส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลจากเวลาในการผลิตและการดูแลจัดการ ซีรีส์แต่ละเรื่องได้รับการดูแลโดยแอนิเมเตอร์หลายคน โดยมีนักออกแบบตัวละครหรือหัวหน้าแอนิเมเตอร์คอยดูแลความสม่ำเสมอ ในขณะที่ซีรีส์บางเรื่องได้รับประโยชน์จากการผลิตที่พิถีพิถัน ซีรีส์อื่นๆกลับประสบปัญหา ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าการจัดการกับ Dragon Ball ของโทเอะแอนิเมชันนั้นแตกต่างไปตามกาลเวลา จึงนำมาสู่การจัดอันดับนะว่าซีรีส์ไหนนั้นดีที่สุดของ Dragon Ball อันดับที่ หก Super Dragon Ball Heroes แอนิเมชันที่แย่ที่สุด Super Dragon Ball Heroes เป็นซีรีส์ส่งเสริมการขายที่พัฒนาขึ้นสำหรับวิดีโอเกม Dragon Ball Heroes ในปี สองพันสิบแปด กำกับโดยทาดาโยชิ ยามามุโระ ซีรีส์นี้ครอบคลุมทุกสิ่งที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นการรวมจักรวาลเข้าด้วยกัน เพื่อให้โกคู สอง เวอร์ชันต่อสู้กัน หรือการแนะนำตัวละครในเกมต่อสู้ Dragon Ball อย่างเป็นทางการ แม้ว่าแฟนๆอาจถกเถียงกันอยู่เสมอว่าอะไรคือแก่นแท้ของซีรีส์นี้แอนิเมชันในซีรีส์นี้ค่อนข้างอืมนะ และหลายครั้งตัวละครก็ดูไม่สมจริง ซึ่งก็สมเหตุสมผลเมื่อพิจารณาว่าเป็นเพียงการแสดงสั้นๆเพื่อโปรโมทเกมการ์ดแทนที่จะพยายามเล่าเรื่องราวผ่านแอนิเมชันซีรีส์นี้จึงเน้นไปที่การนำเสนอตัวละครอย่างซูเปอร์ไซยาบูโกคูต่อสู้กับซูเปอร์ไซยาโฟโกคูจาก Dragon Ball จี ที เนื่องจากยามามุโระเป็นผู้กำกับแอนิเมชันหลักของซีรีส์นี้ตัวละครที่ออกแบบส่วนใหญ่จึงใช้สไตล์ศิลปะสมัยใหม่ของ Dragon Ball ซึ่งกำลังสูญเสียแฟนๆไปอย่างรวดเร็ว อันดับที่ ห้า Dragon Ball จี ที Dragon Ball จี ที ประสบปัญหาอย่างมากเมื่อนำแอนิเมชันมาใช้ซ้ำแม้ว่าซีรีส์จะเน้นไปที่การต่อสู้แต่การต่อสู้หลายครั้งก็ใช้แอนิเมชันซ้ำหรือมีท่าทางที่น่าเบื่อหรือพึ่งพาพลังโจมตีที่ดูจืดจางมากเกินไปปัญหาอย่างหนึ่งของแอนิเมชันนี้คือ Dragon Ball จี ที นั้นขาดเฟรมกลางๆมากเกินไปซึ่งทำให้แอนิเมชันให้ความรู้สึกไม่ค่อยลื่นไหลแต่ที่จริงมันควรจะลื่นไหลกว่านี้แต่แอนิเมชันนี้ยังมีช่วงที่สร้างความฮือฮานั่นก็คือช่วงตอนที่โกคูกลายร่างเป็นซูเปอร์ไซยาโฟซึ่งอันนั้นอะดีจริงๆ อันดับที่ สี่ Dragon Ball Dragon Ball ถือเป็นซีรีส์ที่เก่าแก่ที่สุดเป็นซีรีส์อันดับแรกของ Dragon Ball ทั้งหมดโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงยุคสมัยที่ออกอากาศนั้นก็ค่อนข้างเก่าเลยจริงๆ แล้วก็มีการต่อสู้ที่ดีที่สุดบางฉากในซีรีส์เรื่องนี้ด้วย เช่นการต่อสู้ระหว่างคุรินกับโกคูในการแข่งขันศึกชิงเจ้ายุทธภพเรียกว่าเป็นอะไรที่มันดูเดือดมากและซีรีส์นี้ก็ยังมีการเน้นไปที่การต่อสู้แบบประชิดตัวมากกว่าการปะทะด้วยพลังหรือพลังคลื่นเต่าหรือพลังระเบิดต่างๆนานาการที่เน้นเป็นการต่อสู้ประชิดตัวเป็นพิเศษนี้ทำให้มันมีกลิ่นอายของความรู้สึกว่าทุกคนจะต้องแสดงฝีมือทักษะและการต่อสู้ให้เห็นอย่างแท้จริงซีรีส์นี้จึงสามารถเป็นความสุขในการรับชมได้แม้กระทั่งในปี สองพั พันยี่สิบห้า การต่อสู้ระหว่างพิกโกโร เทนชินฮัง หรือแม้แต่แจ็คกี้เชน ก็มีฉากแอคชั่นที่มี dynamic ท่าเต้นแอนิเมชันที่ยอดเยี่ยมลื่นไหล สไตล์ศิลปะการต่อสู้ที่เรียบง่ายก็ช่วยได้เช่นกัน ยอมรับว่าแอนิเมชันบางฉากไม่ได้ดูน่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจเท่ากับฉากต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของซีรีส์ และบางฉากอาจจะดูธรรมดาธรรมดาขาดขาดเกินเกินหรือไม่สม่ำเสมอ แต่โดยรวมแล้วซีรีส์นี้ก็ยังถือว่าดี อันดับที่ สาม Dragon Ball Super เริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีนักแต่จบลงอย่างสวยงาม Dragon Ball Super เป็นแอนิเมชันที่ค่อนข้างแย่อยู่นะ เรื่องหนึ่งของแฟรนไชส์นี้ สภาพแวดล้อมในการทำงานที่เร่งรีบในการผลิตตอนต่างๆทำให้ซีรีส์นี้มีชื่อเสียงในด้านโมเดลตัวละครที่ไม่เข้ากัน เฟรมที่แย่และแอนิเมชันที่ซ้ำซากเลยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย แต่หลังจากผ่านพ้นเรื่องราวในภาพยนตร์ ซีรีส์นี้ก็เริ่มมีรูปแบบแอนิเมชันที่ดีที่สุดบางช่วง ได้แก่ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากนาโอกิทาเตะและชูอิจิโร่มานาเบะในการควบคุมดูแลแอนิเมชันและการกำกับของเรียวตะนากามูระ ซีรีส์นี้ทำผลงานได้ดีที่สุดทุกครั้งที่นาโอโทชิชิดะเป็นนักแอนิเมชันหลัก สุดท้ายซีรีส์นี้ก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างถูกต้อง แต่แฟนๆหลายคนคงไม่มีวันลืมภาพของ Dragon Ball Super ตอนที่ ห้า การเผชิญหน้ากันในโลกของคิงไคโกคูปะทะบีรัส The Destroyer อันดับที่ สอง Dragon Ball Z จะเป็นซีรีส์ที่มีเอกลักษณ์ตลอดไป Dragon Ball Z มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทำให้ต้องตัดฉากสำคัญหลายๆฉากออกไป แม้จะเป็นเช่นนั้นแต่ซีรีส์นี้ยังคงมีแอนิเมชันที่สะอาดตาที่สุดในซีรีส์ทั้งหมดตอนแอนิเมชันที่ดีที่สุดของ Dragon Ball Z หลายตอน มีการต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง การต่อสู้ที่ดีสุดของซีรีส์นี้คือตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า No More Rules ขอบคุณผู้ดูแลแอนิเมชันเคสุเกะมาซึนางะ การต่อสู้ครั้งนี้มีโกคูและเซลเผชิญหน้ากันด้วยท่าทางต่างๆแอนิเมชันและการกำกับที่น่าทึ่ง ใช้สไตล์งานศิลปะภาพที่คมชัด และความเข้ากันที่ดีที่สุดในซีรีส์โดยไม่ทำให้ตัวละครดูน่าเกลียด อันดับที่หนึ่ง Dragon Ball Daima คือผลงานชิ้นเอกที่ดีที่สุดของแฟรนไชส์ Dragon Ball เลยทีเดียว Dragon Ball Daima เป็นซีรีส์ที่ได้รับประโยชน์สูงสุดจากตารางการผลิตที่ดี และการแสดงให้เห็นพวกเขาใช้เวลาพัฒนาทีมงานของซีรีส์นานกว่า หก ปี จึงมีเวลาในการสร้างซีรีส์ที่ดีที่สุด และทำให้แต่ละตอนดูเหมือนภาพยนตร์ แม้แต่ผู้ที่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับ Dragon Ball Daima ก็ยังอดไม่ได้ที่จะชื่นชมภาพเคลื่อนไหวที่สวยงามของซีรีส์นี้ ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเวลาที่ Dragon Ball Daima ต้องปรับแต่งแต่ละตอนให้สมบูรณ์แบบ ตอนที่ แปด ของ Dragon Ball Daima เป็นแอนิเมชันยอดเยี่ยม มีภาพที่สวยงามและท่าต่อสู้ที่น่าทึ่ง ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีเหตุผลในการเปลี่ยนโกคูให้กลายเป็นเด็กเพื่อให้เขาสามารถต่อสู้ในแบบที่เขาไม่ได้เจอมานาน และแน่นอนว่าการเปลี่ยนเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าโฟร์ทั้งในฐานะมินิโกคูและโกคูวัยโตนั้นยอดเยี่ยมมาก